โรงเรียนบ้านวังกะเบาค่ะ
โรงเรียนบ้านวังกะเบานะคะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะ เด็กชายวรวุฒิแก้วบัวสาค่ะ เด็กหญิงพิมพาตาเขียวมาค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายธนาทิพย์แสนสุริยวงศ์ค่ะ
ค่ะธงสีประจำโรงเรียนนะคะ ได้แก่สีฟ้าขาวค่ะ
ดรัมเมเยอร์ใหญ่ค่ะ เด็กหญิงออนอุมาเจริญค่ะ
conductor นะคะ เด็กหญิงสุภัตตาทาอาสาค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาเสนอใจค่ะ เด็กหญิงทันชนกพานันค่ะ
ค่ะผู้ถือพานพุ่มค่ะ เด็กชายจักรินเขียวมาและเด็กหญิงกฎชกรกองศิลป์ค่ะ
ค่ะอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ได้แก่เด็กชายณัฐกร พรหมสุภาเด็กหญิงวรัญญาอินทราค่ะ
ผู้ถือถ้วยรางวัลนะคะ เด็กชายธนัชชัยกำริสุและเด็กหญิงกัญญาพัฒน์หลานเศรษฐาค่ะ
ตามมาด้วยขบวนกองเชียร์นะคะ จากนักเรียนนะคะ ได้แก่เด็กหญิงพรสวรรค์เบ้าบาง เด็กหญิงจิรัชยาแสนสุริวงศ์เด็กหญิงภาวินีนันทะ เด็กหญิง
พิรยาพรพรหมด้วง
พิระ
เด็กหญิงวรนุชสิงโต เด็กหญิงกฎชกรวงตาขีค่ะ
เด็กหญิงนันทยาสุขสบายค่ะ เด็กหญิงปันทิตาพ่อลีละ เด็กหญิงออนอนงมหาโยธา เด็กหญิงนิชานันโพนชาค่ะ
เด็กหญิงธิติยาโยธาวงศ์เด็กหญิงพรีมพาดาพระวงศ์ค่ะ วงดุริยางค์ค่ะ กลองใหญ่เด็กชายนัชนนท์สุขสบาย เด็กชายสุรชิตผิวขาวค่ะ กลองกลางเด็กชายธีรยุทธ์โคตรบรมค่ะ กลองแต๊กเด็กชายภูวดลโคตรราช เด็กชายธีรพัฒน์โคตรราช
ตามด้วยขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ ภายใต้การบริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีปรีดาด่านพลลาค่ะ
ด่านลาพ้นค่ะ
ค่ะและ